องโดงก็พ่อตี้ อืม อืมหน่อยใหญ่ๆยาวเลย เข้าโคเซอร์ อืม อ่ะทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามเช้าๆยามเช้ามันนี่ก็สิได้เอาหายเอาหน้าคือเก่าทุกคนเลย ไปหาเผางูเผาควายตัดหญ้าสวนมันเอาจักไปนำมันนี่ อืม จักไปตัดหญ้าสวนมันต้น ถือว่าหญ้าคุ้มขนาดเลย มันนี้ได้หยางไปทุกคนเลย เพราะขี้ตมหลาย แถวนี้แหละมันคานี่ไปนี่หน้าเขาเจ้านี่ ขี้ตม หลายขนาดรถ ท้องฟ้าก็มืดผลครึ้มครึมมานี่เจ้าหอดหน้าเจ้าเพิ่นนี่ ผลสิห้ำนำทางมาจัก ไปหาว่าสินอนอยู่พุ่นเลยมื้อนี้นะ จักคืนจักสองคืนตัดหญ้ามันต้น แล้วจักสิเฮามาพอดีเผางูเผาควายเลย สงนี่ก็ฝนตกดีดีทุกคนเลย ตกตั้งแต่ดนเลยเป็น ทิศหนึ่งเลยเจ็ดแปดมือเลยฝนตกนี่ เข้านาเขาเจ้ากับวีงามนะปีนี้นะฝนตกหลายโพด น้ำกัดจน โอ้ยขึ้นไม่ได้เลย โอ้ ทางถือว่ายากเลยทุกคนเลยดอนนี่แหละยาก ขึ้นหอนนี่เขาตัดพดมาซื้อ หวานมาชืดนี่ อืมค่าเลยดอนนี้นะพุทธ ตัดพดมาเจอพอดีฝนตกนี่ก็ ขี้ดินไหลลงขางพดนี่ น้ำแตะบ่อสูงนี่นะทางกะเพราะรถเอารถมานี่ ข้ามีแต่ชุกกับชุก ทางเข้าป่าแห่งกระเต๊กลำบากเลยช่วงนี้ จุ๊บ ในเล่นจักคือไม้นะพี่จัก อืมวันหน้าก็สวายเติมเลยทุกคนเลย ใครได้งูควายเขาปล่อย โอ้เฮาเฮ็ดออมมาเลย ปล่อยปลา มาหกหน้าแล้วงูควายกินยาเชี่ยวเชียว อิ่มเลยมาฮอดเจอนอน โอ้โง่กินยาเชี่ยวเชียว โอ้ย อ๋อถั่วฝนตกแห้งเลยทุกคนเลย อืม ฝนตกบ่หยุดเลยเจ็ดมื้อเลยฝนตกนี่ ตั้งแต่วันที่เศร้าเอ็ดเศร้าสอง แต่วันที่เศร้า มื้อนี้กับวันที่เศร้าห้าเศร้าหกเลยได้ห้าหกมื้อแล้ว หาไม่มื้ออื่นนี่ก็ โอ้ เกือบอาทิตย์แล้ว คุณนะ มืดครึ้มครึ้มมาอยู่ท้องฟ้ามันนี่นะ มาฮอนแล้วก็ไปกางจิบไว้ก่อนทุกคนเลยย่านฝนตกเธอฝนตกแห้งเขาก็ได้นอนพี่บุแรงกับฝนมีตกแล้วก็ คือสิได้มือ ไปไปกางจิบไว้ก่อนน้ำกับโอกโอกเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งเมื่อวานนี่นะ แต่เฮาไม่ได้นอนพี่แล้วเฮาไม่ได้กาง เพราะว่าน้ำมาลายแล้วเนื้อเปื้อจิบละข้างหน้ามันสิขาด ว่าเสกน้ำก็โอกโอก ท้องฟ้ามืดผลครึ้มครึ้มมันนี่นะ พวกทางใต้พวกอะมืดครึ้มครึ้มมาเลย น้ำบ่หลายไปไหนเมื่อวานนี่น้ำลาย เมื่อวานนี่เฉพาะน้ำลายเลยนะไหลทึนทึนพอตกแห้งพี่น่าเกลียดน้ำนะ เมื่อคืนนี่นะ กากไว้มันคือต้องแห้ง ต้องแห้งกลางเนี้ย แล้วทุกคนเลย กลางแต่ซึ่งมีแต่เอาคอซักซักเชือกแล้วก็มัด ตัวพี่เฮาก็มัดแล้วเลย รอท่าฝนตกบาดนี้เมื่อวานนี้ฝนตกแห้งๆตอนสามโมงสองโมงสามโมงนะ มาหน้าก็ยังบ่มีหยังกินอยู่ทุกคนเลย เพราะว่าเฮาหากะมาขันมานอนพี่เถิงสิเสื้อมองเสื้อเปลือเสื้อเบ็ดก็ถือเจ้าบ่ถือยามนี่นะ อืมวันนี้ก็หาไปหาหน่อไม้ก่อน ไปหาหน่อไม้มาแกงตอนเทงตอนแรงยัง ไปหาตัดหญ้าตัดยุง ผู้แหละตัดหญ้าสวนมันผู้แหละ มันก็โอ้บิงามเลยปีนี้ แพ้หญ้าหญ้าหุ้มมันหมด ไปไปหา หน่อไม้ก่อน ไปเอาหน่อไม้ก่อนทุกคนเลย เอาหน่อไม้มาเผา หน่อไม้ก็เฮาปุ ปุเอาไม้ช่างด่าน อยู่แถวบ้านเฮานี่ไม้ช่างด่านนี่คันบ่ปุก็เฮาบ่ได้กินอยู่แต่ด่านพระจันทร์ ผู้แลบอลเฮาไปป่าเขาป่าผู้หลายๆ ไม้บงไม้หยังก็เฮาปุผู้ สี่ห้ากอปุพอได้กินหน่อมัน หน่อไม้อยู่นี่สองกอนึงก็ คันบ่ทับ โง่สิกินทับไว้อันนี้นะ โง่บนเฮา เอาซองโดงก็พอตี้ อืม หน่อใหญ่ๆยาวเลย เอาดูเป็นแปลนให้โง่สิกิน คันนั้นก็เอาดงน้อยนี่ตื้ม มันแปลนโดงนี่ โง่สิยื้อเอา อืม สามโดงพอแล้วสองคนหนึ่ง อืมก่อนี่ก็เอาได้ทับไว้ผู้ อ๋ออยู่ในผู้ คันบ่ทับแล้วโง่จะยื้อหมดแล้วนี่นะ ไม้สังดานตัวนี้ไม้สังไผ่ ปุพอได้กินหน่อมัน แล้วก็ได้ใช้ลำมัน ลำมันหาหากินแล้วผู้หนาอยู่ในผู้ เห็นบ่
เน่าได้น่ะ
ฮะ
พูดไปเดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่อง
อืม
งูกินละดงนะ
มาดังไฟเผาหน่อไม้ก่อน เผาซุปเอา อืมเผาใหม่ๆแล้วก็เอามาขูด ขูดแล้วก็ต้มให้มันจืดแล้วก็เอามาซุป โอ้มากระฟูดกับท่านแก้ก็ฮักแหละนี่นะ ท่านแก้คักดอนี่เชอะประมาณห่อเข้า ตืดเกานี่ดับ ได้เฮ็ดต้มหวานเลยแหละนี่ นี่ มากระฟูด ตัวมาซาลี บ้านเฮาฮ้องนะ ใบหน่อไม้ขูดไปพร้อม เผาใหม่ๆทุกคนเลย หอมเลย เอาต้มอะไรกัน มาซุปเอามานี่ <coughs> ปีนี้มาแตงโมมาปีนี้ ถือว่าบ่เป็นมาแตงนะ ไหเพิ่นก็บ่มีเลยแต่เก่าเชียวยามนี้โอ้ได้กินไห ได้กินแตงไหทุกคนเลย นี่ถือว่า หลายเติบได้ สามโดง ต้มน้ำทาทุกคนเลยขูดแล้วแล้วก็มา ต้มจะมอนี่มันจืดเลยเอามาปรุงเครื่องมัน อืมขูดแล้วล่ะมาซื้อหม้อบัดนี้ ต้มมันจืดก่อนอย่ามาปรุงเครื่องมัน อืม ต้มหน่อไม้สงสัยจืดเลยนี่ปรุงเย็นน้ำก่อนทุกคนเลย โอ้ย อืม หน่อไม้สังดาดจืดไว้ไว อืม จืดแล้ว เย็นน้ำมันปรุงเครื่องมันไปเลย อืมโลโหไก่ตารางบ่ อืมเป็นตีนยี่จะนางเจอ อืม มาแกะในมันกินแก่เจอ เจอซุปหน่อไม้โกยคักกระไดมันมัน มันนี่ก็ฝนก็ตกยี่ๆมาอยู่ทุกคนเลย พอดีแล้วกลางจิบเลยเมื่อเช้านี่จะเฮอมันตกแห้งเลย พอได้ยามยามตรงยามจิบ ขับฝนตกแห้งเขาจะได้นอนพิมพ์แรงอ่ะ ต้มมันว่าจะนาง ว่าจะนางละ
ยัง ล้างละ
ไปมาซอยเออ ซอยผักหอมผักอันนั้นเซอซอยเบอร์มะนาวเซอน้ำมันนี่แล้วโคหน่วยแตงเซอ เพื่อมันมันมันนะ ตามได้เซอมีง่า ถึงมาเท่าดินโอ้คักเลย ตอนนี้ก็ได้ปรุงแล้วทุกคนเลย ปรุงให้มัน เย็นจะปรุงเครื่องมัน ว่า หน่อไม้นี่มัน ต้มชุกแล้วมันเป็นสีเหลืองๆแต่อ่อน อ่อนกว่าหน่อไม้ช่างไผ่ อืมแซ่บนะหน่อไม้เนี่ย อ่อนกว่าไม้ช่างไผ่อีกนะ เนื้อมันเป็นสีเหลืองๆเลยสีแดงๆ อืม โอ้แซ่บนี่ผู้แลระดับไม้หน่อไม้ไหล หน่อไม้นี่นะแซ่บกว่าไม้ช่างไผ่อีกเลย อ่อนละอยู่ต้มซุปแล้วกัน นะปลามันเย็นยังปรุงเครื่องมัน ฝนก็ตกมาเลยทุกคนเลยแต่ตกบัวแห้งไปได้ อืมพอจะอยู่เนี้ยแบบลิ้นแยะๆมาอยู่นะ เนี่ย อืมตัวนั้นโคหน่วยแตงเชอต่ำหน่วยแตงให้มันมัน ได้ในมะกะถินแน่มันนี่นี่ แล้วก็มีมะเขือ นี่มะเขือ กินกับ นี่ผัก ได้มะกะถินแน่ทุกคนเลย ผักบุรพา มีมะเขือนำ โอ้กินกับซุปหน่อไม้คักเลยมันนี่นะ ได้มะพริกจี้อีกนี่ นี่ตำมันนั้นแล้วกับมาปรุงบานนี้ โอ้ฝนตกแห้งมาแห้งมาเลยทุกคนเลย ตอนแรงๆนี่สิได้ยามตรงมาจะแล้ว ผักหอม ในมะกะถิน อืม ข้าวโพดเซอร์ อืม
เดี๋ยวนี้ อืม มันแห้งดอก
อืมแล้วเราก็มาตักบาดนี่ กินข้าวกินน้ำยาถ้าฝนเสาตกเราก็สิได้ตัดหญ้าทุกคนในตอนแรกนะ อืม อืมช่วงนี้ฝนตกอยู่ เรียบร้อยบาดนี้ อ้าว เด้อ เอฟ ซี กินข้าวเทงน้ำเดียวมื้อนี้ มื้อนี้มาหน้ามาเผางูเผาควายแล้วก็ตัดหญ้าสวนมันแน่เฮาไปท่านตัดดอก ตอนแรงไปตัดตอนนี้ก็ฝนตกวีวีอยู่มาฮอดแล้วกลางโต้งไว้ทุกคนเลย เอาไปซุปหน่อไม้กินทิ้งมื้อนี้ มามาแซ่บๆเดียว คำใหญ่โน่ๆเลย อืม ได้ยอดมันสไลด์นะครับ
ที่เอาไปซื้อเลย
ครับ
อืม แซ่บแห้งอ่ะ แซ่บแห้งได้
อืม <coughs> ฝนก็ตก โอ้ใส่มือมือเลยมันเนี่ย